รายการ I am banky เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย สนับสนุนโดย ซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทองขวดเพชร แข็งแรงเหนียวน้ำหนักเบาไม่แตกง่าย ซอสหอยนางรมตราภูเขาทอง
สวัสดีครับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ I am banky นะครับ เวลาเดิม สิบโมงห้าสิบห้า นาทีนะฮะ แล้ววันนี้ผมก็จะมานำเสนอเมนูง่ายๆครับที่ท่านผู้ชมเนี่ยสามารถทำได้อย่างรวดเร็วที่บ้านนะฮะ เมนูนี้ที่จะมานำเสนอในวันนี้ก็คือบะหมี่หมูนึ่งปลาเค็มนะฮะ จริงๆเมนูนี้เนี่ยเป็นเมนูที่เพื่อนของผมเนี่ย สอนผมมา ตอนที่สมัยผมเนี่ยเรียนอยู่ต่างประเทศนะฮะ ก่อนที่เราจะทำก็ขอแนะนำว่าวันนี้เราจะใช้วัตถุดิบอะไรบ้างครับท่านผู้ชม ก็แน่นอนบะหมี่ก็ต้องมีบะหมี่นะฮะ หมูสับนะครับท่านผู้ชม แล้วก็น้ำมันงานะฮะ แล้วก็นี่ปลาเค็มนะครับท่านผู้ชม แล้วก็มีไข่นะฮะ แล้วก็ เห็ดหอมและก็จะมีไข่เค็มสดนะฮะ แล้วก็นี่แครอทสับนะฮะ แต่ที่สำคัญนะฮะที่ขาดไม่ได้ก็คือเราก็ต้องมีเครื่องปรุงรสของซอสตราภูเขาทองนะฮะ ท่านผู้ชม ก็เอาหมูนะฮะลงไปเลยฮะ แน่นอนเราก็ต้องใช้ปลาเค็มนะฮะ เราก็ตามด้วยเห็ดหอมนะครับ ตามด้วยแครอทนะฮะ แล้วตอนนี้นะฮะเราก็จะใช้ ซอสฝาเขียวตราภูเขาทองนะฮะหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ตามด้วยนี่นะครับ ซอสหอยนางรมนะครับ ก็เราใช้ประมาณสักช้อนโต๊ะครึ่งนะฮะ ตามด้วยนี่ฮะน้ำมันงานะครับ ก็จะใช้ประมาณสักสองช้อนโต๊ะนะครับ ไข่หนึ่งฟองนะฮะ เราก็จะทำการคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันนะฮะ เราก็จะทำการนึ่งกันเลยนะฮะ ใส่ก็ประมาณอย่าให้เต็มเพราะว่าถ้าเวลาสุกแล้วเนี่ยตัวหมูนึ่งที่เราทำขึ้นมาแล้วเนี่ยจะฟูขึ้นมาอีกนิดนึงนะฮะท่านผู้ชมครับผมแล้วก็นี่ครับหนึ่งจานแล้วก็ตามด้วยนี่นะครับไข่เค็มนะฮะหรูหน่อยครับใส่ไว้ตรงกลางโอเค เราก็ใช้เวลาการนึ่งประมาณสัก สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับท่านผู้ชม เมนูนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะ healthy นะครับ เพราะว่าเราก็มีทั้งหมูมีทั้งผักมีทั้งเห็ดนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเรานึ่งนะฮะ ก็ระหว่างที่เรารอหมูนึ่งเรานะฮะ เราก็จะมาต้มบะหมี่กันนะฮะ เดือดเรียบร้อยนะฮะท่านผู้ชม เนาะสุกเรียบร้อยครับบะหมี่ครับ แล้วก็ระหว่างนั้นนะครับ ก็ขอคลุกด้วยนี่นะฮะกระเทียมเจียวนะครับ ครับท่านผู้ชมตอนนี้หมูนึ่งเราก็สุกแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะนำหมูนึ่งเนี่ยออกมาจากซึ้งเลยนะฮะครับท่านผู้ชมแล้วนี่ก็คือเมนูของผมในวันนี้นะฮะก็คือบะหมี่หมูนึ่งปลาเค็มนะครับ หวังว่าเมนูนี้เนี่ยเวลาเพื่อนผมที่เป็นคนต่างชาติได้เห็นผมทำเมนูนี้เขาคงจะดีใจนะครับเพราะว่าได้นำมาออกรายการนะฮะท่านผู้ชม เวลาของผมในสัปดาห์นี้ก็หมดลงแล้วนะครับ แล้วก็ฝากเมนูบะหมี่หมูนึ่งปลาเค็มนะฮะแล้วถ้าเกิดท่านผู้ชมที่พลาดดูรายการใน I am banky ในสัปดาห์นี้ก็สามารถล็อกอินได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช thaitheparos นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ
I am banky.